สวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะครูอีทได้มาดูแปลงนาของตนเองนะคะ วันนี้อายุครบ 11 10ระหว่าง 11 ธันวาวันนี้ 12 มกราก็ 1 เดือนเต็มนะคะ 1 เดือนเต็มแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์จากบริษัทกิ่งทองใบหยก นำโชคจำกัดนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ครูอีใช้ตั้งแต่หมักเทนเดอร์นะคะ ใส่ปุ๋ยกิ่งทองใบหยก ใส่ฮอร์โมนน้ำกิ่งทองรวมถึงไทม์สปีดนะคะ สารในการนำพาการแพร่กระจายนะคะ ซึมเข้าสู่ใบพืชอย่างรวดเร็วนะคะ เวลาเราฉีดฮอร์โมนทุกประเภทนะคะ อันนี้เป็นข้าวกข95หรือดกเจ้าพระยานะคะ อายุ 1 เดือนแล้วนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ หมอกสวยๆนะคะ 1 เดือนแล้วนะคะ พี่น้อง ก็พอใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีดกันเชื้อราเนาะกันเชื้อรากัน นะคะ ข้าวเริ่มงามแล้วอายุ 1 เดือนนะคะ ฉีดกันเชื้อรากันหนอนกันแมลงบั่วอุ้ยสารพัดโรคนะคะ เพราะว่า กข95เนี่ยเป็นข้าวที่อ่อนแอต่อโรคนะคะ อ่อนแอต่อโรคมากนะคะ เราต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์กิ่งทองใบหยกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฉีดนะคะ ถ้าเราจะเดินไปดูแปลงแถวนู้นยังต้นแคะแคะแกนแกนอยู่นะคะ แต่ว่าเราดูแค่ของเราก็พอนะ นี่นะคะ ก็เขียวธรรมชาตินะคะ ก็จะมีแบบงามหน่อยตรงนี้ โอ้โห งามฟดเลยขอบคันนาเราเดี๋ยวเราไปดูแปลงนู้นดีกว่า อันนี้แปลงที่1 2แล้วก็3นู้น เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้น เดี๋ยวเราเดินไปเนาะ อากาศยามเช้านะคะครูอีทก่อนไปโรงเรียนนะคะ ก่อนไปโรงเรียน ตอนนี้ย้ายโรงเรียนใหม่แล้วนะคะ ย้ายโรงเรียนใหม่แล้วมาอยู่ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์ จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกนะคะ ย้ายแล้วอย่างสมบูรณ์นะคะ เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2567 นะคะ ก็ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเราก็ใช้บริการได้เหมือนเดิมนะคะ ย้ายโรงเรียนแต่ไม่ได้ย้ายบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ย้ายค่าย ก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ ก็สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะครูอีทอยู่ที่อำเภอพรหมพิราม จังหวัดพิษณุโลกนะคะ พี่น้องเกษตรกรสุโขทัยพิจิตรนครสวรรค์ อะไรอะกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์ก็ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวเรามาดู ข้าวของเราก่อนนะกลับกล้องนะ มา ไปดูแปลงนู้นกัน นี่นะคะ ตรงนี้มีหญ้านิดหน่อยนะคะ มีหญ้านิดหน่อย ก็ธรรมดาละค่ะ จะไม่ให้มีหญ้าเลยก็ ไม่ได้ก็มีนิดหน่อยมีบ้าง นะคะ เล็กน้อยเป็นธรรมดา อันนี้โหน้ำเราหมดแล้วเดี๋ยวรอ สูบเขาติดน้ำเนาะก็ เขียวธรรมชาติดีนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เขียวธรรมชาติดี ข้าวของเรา มันเจอหนาวมันก็อาจจะโตไม่ได้เต็มที่เหมือนที่จะเป็น ไปตามปกติของการเจริญเติบโตของพืชนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ ข้าวมันก็ต้องเหมาะกับฤดูร้อนเนาะแต่อาจจะทนหนาวได้นะคะ ทนหนาวได้แต่การเจริญเติบโตมันจะไม่ได้พุ่ง การเจริญเติบโตมันก็จะไม่ได้พุ่งมาก ก็ ฝากไว้ด้วยเนาะ ข้าวเราก็ยังเขียวอยู่นะคะ แต่ดูผ่านกล้องอย่างเงี้ยดูแบบ อากาศตอนเช้ามันไม่มีแสงแดดมันจะทำให้ดู แบบเขียวกระด่างกระด่าง แต่ว่าจริงๆแล้วดูด้วยตาเปล่านี่คือเขียวพึบเลยนะคะ เขียวพึบ ตอนนี้เช้าแล้วหมอกลงด้วยนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยว เรามาว่ากันวันหยุดนี้เราฉีดฮอร์โมนป้องกันมันดีกว่า มันยังไม่ได้มีเพลี้ยมีแมลงลงแต่เราจะป้องกันไว้นะคะ ก็โอเคขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปโรงเรียนแล้วนะ เดี๋ยวสาย สวัสดีค่ะ